ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉันกลัวเป็น
And I've got to say, in all honesty, it's the biggest piece of dog shit that I have ever heard.
แค่ได้รับบทเป็นซูเปอร์แมนบทในตำนานขนาดนี้ผมก็เป็นเกียรติมากอยู่แล้วแต่
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
ผมไม่ได้นึกว่ามันจะนำสู่โอกาสที่เราจะได้บินไปมะนิลา
มึงตกใจดิ มึงตกใจดิสัตว์
ไปเจอผู้กำกับในตำนานได้เจอเดวิดคอนสเวตได้เจอ cast จริง ๆ แล้วได้ไปสัมภาษณ์กับเขาคุยกับเขา
ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมครับ
ตัวต่อตัวเลยครับ เป็นเกียรติมากผมช็อกจริง ๆ และ ก็ฝากให้ทุกคนไปติดตามดูกันที่มะนิลาด้วยนะครับ
ไป เอ๊ะเออบ้าเปล่า
อ๋อไม่จ้า
อย่างนี้ทั้งวันยังได้
At maraming salamat sa iyong pagsali, Abby Rivera. Mag-uwi
ผมก็เหมือนกับทุกคนที่ภาวนาขอกับพระเจ้าขอกับพระเจ้าให้
ผมขอพูดแทนคณะกรรมการ และคุณเวนกำลังแสดงถึงความตื่นเต้นของเรา
ไม่ต้องดูครับ ผมสรุปไม่ต้องไปดู เอ๊ะเออบ้าเปล่า
ตลกเฮียอะไร
ผมน่ะเป็นมนุษย์นะ
เรารอดูอะไรท่านผู้ชมรอดูอะไร คนอเมริกันรอดูอะไร คนอเมริกันคนทั้งโลกเขารอดู
Superman. Tall, dark, and Martian isn't my type.
สามรอบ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 
ไม่มีเฮียอะไรเลยมึงไร้สาระ
แฟนๆของเจมส์กันนะครับ ซึ่งไม่ใช่ผมเนี่ยนะฮะ ผมเป็น anti เจมส์กันฮะและจะเป็นไปชั่วกัลปาวสานเพราะว่าผมรักแซ็กสไนเดอร์